แต่แจ้มีคำคมมาให้ กินเสร็จแล้วก็กินขนมต่อแล้วพี่น้อง10 บาท กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานตบท้าย ตอนเช้าไปทำงานมาใช้พลังงานเยอะ <laughs> หนังสือส่งให้ครูสวน I love you ส่งให้เธอขอบคุณค่ะ กินขนมต่อค่ะพี่น้อง10 บาท ขนมปัง ขอบคุณนะคะ9 ล้านดวงใจ จะได้แซ่บๆ สวัสดีค่ะยายุพินขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ อ่อมกบขวก ใส่มะละกอ เพื่อไปเรียกคั่วกบคั่วกบอ่อมกบ อาหารพื้นบ้านอาหารง่ายๆ ไม่ต้องจอดค่ะยายุพินขึ้นไม่นาน อีก6 นาที <laughs> จอดอีก6 นาทีก็พอแล้ว ขอบคุณมากมายขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณ FC ทั่วไทยทั่วโลก ป้าอยู่หมู่บ้านอะไร ป้าอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอหนองสองห้องอยู่หมู่บ้านโนนธาตุค่ะ นักเรียนนคร <laughs> อยู่ตรงไหนหมู่บ้านนักเรียนนครเหรอ ขอบคุณมากมายค่ะ โคยายเล็กนี่ดีจังเลยอ้วนจัง เข้ากับโคออกก็โคจังหวัดพิษณุโลกเหรอ พิษณุโลกไม่เคยไปนะ เคยไปไกลสุดนครสวรรค์ จังหวัดพิษณุโลกมีอะไรน่าเที่ยวอ่ะ เคยไปไกลสุดนครสวรรค์ไม่ใช่ไกลสุดเลยเคยไกลไปสุดเชียงใหม่เชียงรายเคยไป ขนมปังอร่อย10 บาทเอง กินข้าวเสร็จก็ต้องมีของหวานกินเขาเรียกว่ากินล้างปาก <laughs> ขึ้นไม่เป็นเวลาค่ะ สะดวกเวลาไหนก็ขึ้นเวลานั้นแต่ขึ้นทุกวัน บางครั้ง 2-3 รอบก็มีเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจจะขึ้นอีกรอบนึง ไม่ช่วงบ่ายแหละช่วงเขาเกี่ยวข้าวเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปถ่ายรถเกี่ยวข้าวอีกสักรอบนึง ไปไกลสุดกรุงเทพ สวัสดีค่ะนันทิดาขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ แต่ถ้าไกลสุดในชีวิตก็เมืองนอกนะ น้ำตกภูสอยดาวเย็นเจี๊ยบ น่าเที่ยวเนาะ ขอบคุณนะคะนันทิดาหัวใจกอดๆค่ะ นันทิดากับตุ๊กตาไวไฟมา2ตัวนะคะขอบคุณค่ะ อีกรอบนึงเด้อ ก็คงจะประมาณ เสียงรถเกี่ยวเขาลงเกี่ยวหรือยัง ถ้ารถเกี่ยวเขาลงเกี่ยวข้าวแล้วก็จะไปไลฟ์สดที่ รถเกี่ยวอีกรอบนึง ขึ้นไม่เป็นเวลาแล้วค่ะแล้วจะสะดวก ก็ขึ้นไม่นานขึ้น10-20 นาที ลืมทำไฮไลท์พี่น้องทำ